สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Chat enjoy คุยเล่นกับเฟรชชี่ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปท้า mission น้องๆปีหนึ่งกันค่ะ ว่าน้องๆจะกล้าทำ mission เป็นพิธีกรในงานโครงการส่งเสริม และพัฒนานักศึกษาสู่ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และคุณลักษณะ 4 ประการ ประจำปีการศึกษา 2563 ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามเราไปท้า mission น้องๆกันเลยค่ะ
ไม่กล้าค่ะ เพราะวันที่ 10ติดภารกิจไปแข่งกีฬาค่ะ
หนูคิดว่าหนูไม่กล้าค่ะ เพราะหนูเป็นคนขี้อายค่ะ
ไม่กล้าค่ะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพอดีว่าน้องไม่กล้า
ไม่กล้าค่ะ กล้าค่ะ แต่ว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ น้องก็ติดภารกิจค่ะ
ไม่กล้าค่ะพี่ แต่ว่าลองดูก็ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องที่จะมาร่วมทำ mission เป็นพิธีกรกับเราแล้วนะคะ นั่นก็คือน้องนุ้ยชิรินทาสร้อยทองค่ะ ค่ะ น้องนุ้ยรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้มาร่วมทำ mission ในวันนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ ที่จะได้ร่วมทำ mission
แล้วน้องนุ้ยมีความรู้สึกกังวลไหมคะ
ก็กังวลค่ะ แต่ก็อยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เป็นพิธีกรงานใหญ่ๆ แต่ก็กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีค่ะ
ถ้าน้องมีความกลัวหรือเกรงนะคะ ตื่นเวทีต้องท่านแม่ครูเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปขอคำปรึกษาจากท่านประธานหลักสูตรของเรากันนะคะ
ก็ อันดับแรกเลยเหมือนที่อาจารย์เคยสอนเนาะเมื่อกี้อาจารย์สอนว่าไงนะ
มั่นใจค่ะ เชื่อมั่น
เชื่อมั่นว่าเรา
ทำได้
เชื่อมั่นว่าเราทำได้ ทุกอย่างปัญหาอยู่ที่ mindset เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเรา
ทำได้
ทำได้ ชื่อวิทยากรตำแหน่งโรงเรียนอันนี้ผิดไม่ได้ ขีดเส้นไว้แล้วก็พูดจนคล่อง นะคะ พูดชื่อเขาจนคล่อง แล้วหลังจากนั้นหนูก็ซ้อม ซ้อมเลย ซ้อมเป็น 10 ครั้ง 20 ครั้งพันครั้งก็ไม่เป็นไร ซ้อมจนคิดว่าตัวเองมั่นใจแล้ว หลังจากนั้นหนูก็ ลองพูดนะคะ ลองพูด ลองซ้อม ลองพูดใส่คลิปตัวเอง คลิปแล้วก็มาดูอ๋อเราพูดเป็นยังไงอะไรต่างๆ ทีนี้ถ้าหนูเกรงหนูทำยังไงนะ
มองนิ้วชี้
เออให้มองนิ้วชี้ก็คืออาจจะมองไปที่ตัววิทยากรนะ เวลามองวันนั้นเราจะไม่ได้มองผู้ชมนะเราอาจจะหันไปมองบ้างเล็กน้อย ผู้ชมนะแต่ส่วนใหญ่เราจะมองไปที่วิทยากรนะ มองวิทยากรแล้วก็พูดแล้วก็มองวิทยากรนะ มองวิทยากรสายตายิ้มนะยิ้มแล้วก็พูดแล้วก็ยิ้ม หนูต้องเชื่อมั่นว่าหนู
ทำได้
ทำได้หนูเป็นนักพูดที่
ดี
หนูเป็นนักพูดที่ดี หนูพูดได้ทุก ทุกอย่างทุกสถานการณ์ ปรับความคิดตรงนี้ซ้อมบ่อยๆนะคะ หนูซ้อมบ่อยๆหนูก็จะพูดได้ หนูมีตรงไหนที่หนูกังวลบ้างไหม
กลัวไปตื่นเต้นหน้าเวที
อ๋อไปตื่นเต้นหน้าเวที ก็ อาจารย์บอกแล้วไงว่าให้คิดว่าเรากำลังพูดกับ
คนธรรมดาทุกคน
พูดกับเพื่อนมนุษย์ เรากำลังพูดกับเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเราไม่ได้ไปพูดกับอาจารย์
ค่ะ
เราไม่ได้พูดกับวิทยากรเราไม่ได้พูดกับคนนั้นคนนี้ว่าเขายิ่งใหญ่ขนาดไหน เขาคือเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งของเรา
ค่ะ
เราต้องคิดแบบนี้นะคิดแบบนี้แล้วก็เหมือนที่อาจารย์บอกว่ามันไม่มีอะไรที่มัน perfect
ค่ะ
ครั้งแรกไม่มีอะไร perfect ตอนนี้หนูเอาชนะความกลัวของหนูได้แล้ว หนูสามารถเอาชนะความกลัวของหนูโดยที่หนูกล้าที่จะขึ้นไป
ค่ะ
ผิดพลาดไม่เป็นไรไม่มีใครว่าเราความผิดพลาดนั้นมันจะทำให้เราโตขึ้น อย่างน้อยหนูได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วนี่คือความสำเร็จยอดเยี่ยมที่สุดของมนุษย์คนหนึ่งที่ทำได้แล้วนะให้โอกาสตัวเองแล้วอาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้ในวันนั้นนะลูกนะก็ไปซ้อมบ่อยๆแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จสู้
สู้ค่ะ
โอเคสวัสดีจ้าลูก
ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีมีคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ประวัติวิทยากร นางสาวพวงผกา อาจวิชัย สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทย ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สถานที่ทำงาน โรงเรียนสมเด็จพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 24 ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีมีคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ประจำปี 2556 ประจำปี 2557 ได้รับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ประจำปี 2561 ค่ะ ผลงานการพัฒนานักเรียนให้ได้รับรางวัลมากมาย เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภูมิภาค ส่งผลให้นักเรียนที่เข้าแข่งขันกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดง ทุกปีการศึกษา และกิจกรรมอีกหลากหลายทางวิชาการค่ะ
ค่ะ น้องนุ้ยเก่งมากๆเลยนะคะ ที่เป็นพิธีกรในงานวันนี้ทำได้ดีมากเลยค่ะ แล้วน้องนุ้ยรู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากทำ mission เสร็จแล้ว
ก็รู้สึกโล่งค่ะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ทำ mission สำเร็จค่ะ
อยากรู้จังว่าท่านผู้ฟังมีความรู้สึกอย่างไรกับน้องนุ้ยที่ได้เป็นพิธีกรแนะนำวิทยากรในวันนี้ เราไปถามท่านผู้ฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สำหรับนุ้ยชิรินทานะคะ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาก นุ้ยสามารถก้าวข้ามความกลัวนะคะ แล้วก็ สามารถพูดได้อย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอักขระวิธี เรื่องของน้ำเสียงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการเตรียมบทได้ดีมากจำบทได้ดี แล้วก็ลักษณะของการพูดต่างๆ คิดว่า perfect มากค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้านุ้ยมีความพยายามต่อไป ตั้งใจมุ่งมั่นในการพัฒนาต่อไป ก็เชื่อมั่นว่านุ้ยจะต้องประสบความสำเร็จในเรื่องของการพูดเป็นนักพูดที่ดีได้แน่นอน ขอชื่นชมค่ะ แล้วก็คิดว่าวันนี้นุ้ยผ่านค่ะ เยี่ยมค่ะ
การพูดของน้องนักศึกษาชั้นปีที่ 1 อักขระชัดเจนดีช่วงที่พูดก็ได้อักขระที่ชัดเจนคำควบกล้ำก็ถือว่าชัดเจนนะครับ
สำหรับอาจารย์นะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่อำนวยการจัดการประชุมในวันนี้นะคะได้น้องชั้นปีที่ 1 มาพูดแนะนำวิทยากรในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ด้วยนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ก็ได้มีโอกาสในการที่จะแสดงออกต่อหน้า วิทยากรต่อหน้าอาจารย์ต่อหน้าพี่ๆนะคะซึ่งถือว่าสร้างความกดดันให้น้องอย่างยิ่งนะคะแต่ทั้งนี้น้องก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะสามารถที่จะ พูดหรือว่าแนะนำวิทยากรออกมาได้อย่างดียิ่งนะคะรวมทั้งบุคลิกภาพที่บ่งบอกถึงความมั่นใจก็นับว่าการเรียนในเรื่องวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพของน้องชั้นปีที่ 1 ที่มาพูดแนะนำวิทยากรในวันนี้อยู่ในระดับที่ดีมากค่ะก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ น้องๆนักศึกษาในสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับน้องนุ้ยนะคะ น้องก็พูดเสียงชัดถ้อยชัดคำดี แล้วก็เสียงเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ค่ะน้องพูดดีมาก ก็เสียงไพเราะดีค่ะ เหมาะกับการเป็นพิธีกรมากๆเลยค่ะ
ค่ะก็พูดดีค่ะ มีน้ำเสียงไพเราะค่ะ เหมาะสำหรับการเป็นพิธีกรเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณน้องนุ้ยมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมทำ mission กับเราจนสำเร็จค่ะ แล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีเลยนะคะสำหรับ EP หน้า รายการ Chat Enjoy จะไปคุยเล่นกับน้องเฟรชชี่คนไหนหรือไปท้า mission น้องคนไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะคะสำหรับวันนี้รายการ Chat Enjoy คุยเล่นกับเฟรชชี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย